สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง mookmookky นะคะ ไข่มุกเองค่ะ ก็วันนี้เราจะมาทำผมกันนะคะ เราไปตัดทรงคล้ายๆกับทรงเกาหลีมาทุกคน แต่ว่ามันแอบใช้ชีวิตลำบากนะจริงๆแล้ว เพราะว่าพอเรามีหน้ามาแค่ตรงนี้ใช่ปะเรียกว่าอะไรภาษาไทยอ่ะแบบภาษาอังกฤษมันเรียกว่า curtain bangs อะแต่มันไม่ใช่ bangs ที่แบบสั้นๆ แต่มันเป็น bangs ที่แบบยาวๆอะทุกคนแบบทุกคนดูหน้ามาเรา มันยาวขนาดนี้แล้วที่เนี้ยทุกคนพอเราไม่ได้ดัดผมใช่ปะมันจะทำให้ผมเราดูแบบ เหมือนมีจะงอยอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันแอบใช้ชีวิตยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่มีใครสนใจเราหรอกทุกคนแต่เราชอบทรงนี้ตอนมันดัดเว้ยเพราะว่าพอเราดัดแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ย โคเรียจ๋ามากๆเลยอะไรอย่างนี้เราเลยจะมาบอกวิธีดัดผมของเราให้เพื่อนๆทุกคนรู้นะคะก่อนอื่นเราก็จะมาแบ่งผมกันก่อนนะคะทุกคนแบ่งเป็น layer บนกับ layer ล่างนะคะเพราะว่ามันไม่เท่ากันทุกคนเห็นปะ ชุบ จุบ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  ด้วยความที่เราเป็นคนผมเยอะอะเราจะไม่ได้ทำข้างล่างแบบละเอียดนะทุกคนพอแบ่ง section บนล่างแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ จะทำข้างที่เราถนัดก่อนคือข้างซ้ายนะคะ ชึบ หยิบขึ้นมาไม่ต้องก้อนเล็กเกินไปนะคะถือที่หนีบผมแบบนี้ถืออย่างนี้นะทุกคนแบบว่าหันมือออกจากตัวนะคะหนีบลงไปที่ผมชึบ แล้วก็ลูดลงไปให้สุดแล้วพอถึงใกล้ๆสุดอะทุกคนม้วนเว้ย ม้วนแบบม้วนทับแกนที่เราหนีบไปเลยอะ คือตอนที่เราดูช่างที่ร้านทำผมทำให้เราอะคือเขาทำแบบหลายรอบอะเพราะผมเรายาวใช่ปะเขาก็จะทำตรงปลายก่อนแล้วค่อยทำข้างบนแต่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเราก็เลยมาดัดสไตล์เราให้ดูนะคะเพราะอย่างนี้มันก็เร็วกว่าทุกคนเราไม่มีเวลานั่งดัดผมแบบชั่วโมงนึงอะไรอย่างนี้เราไม่ไหวจริงๆนะคะสุขสันต์เดือนมีนานะทุกคน เย้เย้เย้ นี่นะคะแล้วพอ เอ๊ะ เมื่อกี้เราลืมเปิดเครื่องอะทุกคน ฮ่าฮ่า แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะให้น้องเขาร้อน พอน้องเขาเริ่มร้อนแล้วนะคะเราค่อยๆเอาออกแบบนี้ ชึบ ชึบ แล้วพอถึงอันสุดท้ายทุกคนก็ค่อยๆบิดตามมุมนะคะเพื่อที่จะได้เก็บตรงปลายรออีกแป๊บนึงให้น้องเขาร้อนขึ้นมาหน่อย นี่แล้วก็จะได้แบบนี้ทุกคนมันจะเป็นแบบร้อนที่คลายอะ อุ๊ยอุ๊ยระวังลวกมือนะทุกคน เราเคยทำแบบที่ม้วนผมลวกคางอะตรงนี้เลยอะแล้วเราเจ็บมากด้วย แล้วพอเสร็จแล้วก็ไปไว้ข้างหลังนะคะ ยังไม่ต้องไปคลี่มันตั้งแต่ตอนแรกที่ม้วนเสร็จเนาะ เพราะเราอยากให้น้องเขาแบบอยู่กับเรานานๆ ก้อนที่สองนะคะทำเหมือนเดิมเลยทุกคน จับแบบว่าเอานิ้วออกจากตัวแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดอันนี้นะคะ มันจะได้ถนัดถนัด แล้วก็งับลงไปทั้งก้อน ค่อยๆลูดลงมาจนใกล้ๆสุดอันนี้เนี่ยเราแบ่งผมไม่ดีผมมันร่วงลงมาแล้วเห็นปะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ม้วนได้เลยฟรึบ ชื้อ เนี่ยแล้วก็รอค่ะ ทุกคนเรากำลังจะจัดห้องเนี้ยห้องที่เราอยู่ตอนนี้เราจะทำ room makeover นะคะอุ้ยเราอะทาสีผนังข้างหลังเองทุกคนรู้ปะไม่ทุกคนควรที่จะไม่รู้เว้ยเราทาสีผนังข้างหลังเอง แบบ อย่างเงี้ย แต่เหลืออีกแบบหลายฝั่งที่เรายังไม่ทานะคะ เราจะมาทำ room makeover ให้ทุกคนดูเองค่ะ ค่อยๆเอาออกนะคะ ชึบ ชึบ แล้วพอถึงตอนสุดท้าย เพื่อที่ตรงปลายมันจะได้ม้วนด้วยแล้วก็ลูดเลยค่ะ ลูดแล้วก็พักแป๊บนึงให้มันร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ มันไม่ยากนะทุกคน แบบแค่ต้องทำให้มันชินมือแค่นั้นแหละ นี่เราจะได้แบบนี้กลับไปข้างหลัง ทุกคนเห็นกระจุกนี้ปะเออ มันคืออันที่เมื่อกี้นี้มันหล่นลงมา ทำอันนี้ก่อน เฮ้ย อะไรอะ ทุกคนดูคลิปสกินแคร์เรายัง สกินแคร์ night routine ของเราไปดูมายัง ถ้ายังรีบๆไปดูนะทุกคน คลิปนั้นเราแบบบอกหมดเปลือกวิธีรักษาสิวฮอร์โมนต่างๆ แล้วหน้าเราดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคน แบบเดือนนี้ประจำเดือนมาแต่สิวเราขึ้นเม็ดเดียวเองตรงเนี้ย น่าจะสกปรกมากกว่านะคะ <laughs> อันนี้เนี่ย แบบนอนน้ำลายไหลอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้ก็มันยังหนาไปแล้วก็แบ่งให้มันสักเป็นสอง ก้อนนี้มันยังหนาไปแล้วก็แบ่งให้มันเป็นสองก้อนนะคะ แล้วก็ทำตามเดิมเลย
Nail reveal, nail reveal, they said. I have a rash on my face. Fuck, I've been getting so many rashes recently. Anyway, everybody's like, Emma.
เราปิดฝาไม่แน่นนะทุกคนแล้วแบบ เมื่อกี้คือเกือบจะเกิดหายนะได้เลยนะคะทุกคนก็คือปลั๊กไฟอยู่ข้างล่าง ฮะ อ่ะ hydrated ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาน้องไปไว้ข้างหลังให้หมด ต่อไปฝั่งนี้ค่ะ ข้างซ้ายกับข้างขวามันตรงกันข้ามใช่ปะเพราะฉะนั้นนะวิธีการจับมันก็ต้องไม่เหมือนกันไว้ทุกคน หยิบน้องขึ้นมาก้อนหนึ่งนะคะ เท่านี้ เมื่อกี้เราจับกันแบบนี้ เอานิ้วออกจากตัว แล้วก็นิ้วชี้อยู่ตรงนี้ใช่ปะครั้งนี้นะทุกคน เราจะหันที่ดัดผมลงแบบนี้ ฟึบ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งแบบนี้นะทุกคน งับลงไป ชึบ ลูดมาให้สุด แล้วก็พลิกไปตามแกนม้วนค่ะ ไอเรื่องที่ว่าจะพลิกฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไงก็ได้ให้ผมมันไม่หักไว้ทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนหมุนผิดฝั่งอะมันจะทำให้ผมหัก เพราะว่าผมมันจะไปแบบงอทับที่ดัดอะมันควรที่จะเป็นไปตามรูปที่ดัดไว้ทุกคน get ปะเดี๋ยวเราทำให้ดูแป๊บนึงนะคะ จบจากอันนี้ก่อน จังหวะนี้เราก็จะบอกเคล็ดลับในการทำให้ผมอยู่ตัวนะคะ เราเป็นคนที่ผมเส้นเล็กใช่ไหมแล้วก็เยอะ เพราะฉะนั้นคนแบบเราเนี่ย ผมเวลาดัดจะไม่ค่อยอยู่ไว้ทุกคน ก็ต้องข้อ1คือทำใจนะคะ ข้อ1ก่อนเลย ส่วนข้อ2เนี่ยขึ้นก่อนหน้าตอนที่สระผมห้ามใช้ครีมนวดนะคะ ให้แบบสระผมธรรมดาแล้วก็ไดร์ผมธรรมดาไปเลย ผมมันจะได้แบบเสียๆนิดนึงอะพอเราดัดเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สเปรย์ล็อกเอาไว้ค่ะ มันก็จะอยู่เท่าที่อยู่ได้นะทุกคน แบบที่ผมยังพลิ้วๆอยู่อะทุกคน get ใช่เพราะว่าถ้าจะเอาให้อยู่แบบอยู่เลยมันจะแบบว่า <laughs> มันจะแข็งปักเลยนะคะทุกคนนี่แล้วก็ออกแบบนี้แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะร้อนร้อนร้อนค่ะอ่ะเราเก็บตกก้อนนี้ก่อนนะคะ คิดแล้วว่าจะหนีฉันไปไหนได้นะ เราว่าเรามีปัญหากับการสั่ง Griptok อะเราหยุดสั่ง Griptok ไม่ได้ทุกคนทำไงอะเอาไว้พอแบบ Griptok เราที่เราสั่งมาทั้งหมดนะ เราจะเอามาให้ทุกคนดูว่าแบบสำหรับ iPhone เราเนี่ย อันใหม่ของเราเนี่ยเรามี Griptok เยอะแค่ไหน ไม่ได้ทุกคนเราต้องหยุดได้แล้วเว้ยแบบ เฮ้ยออกไปดิ เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่นะเอาใหม่นะจับหันลงแบบนี้โดยใช้นิ้วโป้งกดอันนี้นะคะ แล้วก็เอาน้องงับเข้าไปแบบนี้ลูดลงเนี่ยทุกคนเห็นป่ะว่ามัน make sense ที่จะม้วนไปอย่างนี้เว้ยเนี่ยพอถ้าเกิดทุกคนม้วนมาอย่างเงี้ยผมมันจะหักเห็นป่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องม้วนไปทางนี้นะคะ แล้วก็ ทุกครั้งที่เราดัดช่อตรงเนี้ยเราจะนึกถึงแบบคลิปเด็กผู้หญิงคนนั้นอะ ต่อไปก็ layer บนนะคะ แบ่งให้มันเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมนะทุกคน ชึบชึบ อะไร เธอทำอะไรของเธอ เราน่ารักปะ เฮ้ย เหมือนแบบเจนนี่เหอะไอเนี้ยอะไรวะ คอนเสิร์ตอะเจนนี่อะ Bitch Nanen Solo Remix อะทุกคน เออพอเหอะมาข้างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ลอนมันค่อนข้างอยู่ตัวก็ทำกำให้เล็กลงนิดนึงนะคะ ทวนนะคะ เมื่อกี้ยังไง เมื่อกี้ยังไง ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือจับแบบนี้ นิ้วชี้อยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องดุด้วยวะ ค่อยๆลูดลงนะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ ชึบ เอาให้แบบพยายามถึงโคนเท่าที่จะถึงได้นะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นผมมันจะแบบดูไม่มีวอลลุ่มนะคะ พอมาถึงก้อนหน้าสุดเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับน้องหน้าม้าผ้าม่านอันนี้นะคะ curtain bangs นะคะ ดึงน้องลงมานะคะ อย่าเพิ่งให้น้องไปสุงสิงกับคนอื่น
Because I have such sensitive skin. Johnson's head to toe.
โอ้ ทุกคนเห็นควันเมื่อกี้ปะก็คือแบบผมเราร้องไห้นะทุกคน like this นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะได้ทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ยังไงคะ ฝั่งนี้ยังไงนะคะกำแบบนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ แบบนี้นะคะกำแบบนี้ แล้วก็นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ จริงๆอะถ้าอยากแบบดัดหน้าม้าเอาไว้ก่อนก็ได้นะทุกคน จริง ๆ ก็ดีนะ พอเราทำผมเสร็จเราจะได้เสร็จทั้งหัวไง แต่ปกติอะเราอะจะดัดผมก่อนแต่งหน้า หรือไม่ก็แบบดัดผมเสร็จแล้วก็ติดโลหน้ามาไว้นะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วพอเราเสร็จแล้วทุกช่อนะคะเราก็จะเหลือน้องข้างหน้าใช่ปะให้ทุกคนรวบน้อง แล้วก็จับที่ดัดผมให้เหมือนกับตอนทำฝั่งซ้ายนะคะ เอานิ้วชี้มาไว้ตรงนี้เนาะ ลูดลงมาให้สุดแล้วหมุนนะคะ แป๊บเดียวนะทุกคน ปิดเครื่องก่อนเลยก็ได้ ปิดก่อน ปิดไงวะ เดี๋ยวนะ โอเคปิดละ แป๊บเดียวนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเอาออกค่ะ อายะ เราไปหยิบโลม้วนผมแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ม้วนไปเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะทุกคน แล้วทีนี้ก็รอค่ะ ไปทำอย่างอื่น แบบว่าเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อ เตรียมกระเป๋า เตรียมของ ปิดคอม ปิดแอร์อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็พอก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย เอาอันนี้ออกค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ เอาออกนะคะทุกคน ชืบ ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าน้องเขามันเด้งเกินไปไม่ต้องห่วงนะคะ อากาศเมืองไทยน้องเด้งได้ไม่นานหรอกค่ะ ให้เต็มที่ 20 นาทีนะคะ พกอะไรแบบนี้ออกจากบ้านด้วยจะดีมากนะคะ คลี่ผมได้นิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ฉีดสเปรย์นะคะ วันนี้เราใช้เป็นของ Big Sexy Hair นะคะ Spray and Play นะคะ เป็นตัว Volumizing ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ผมลีบง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เป็นอันที่มันเหนียวๆมากๆ มันจะทำให้ผมเราแบบลู่ลงอะทุกคน พยายามฉีดจากที่ไกลๆนะคะ แล้วเราชอบทำอย่างนี้ แล้วพอเราจัดทรงดีๆ ก็จะได้น้องผมที่ดู ยิ่งใหญ่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับทรงผมเราวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวที่ม้วนเราให้รายละเอียดอยู่ข้างล่างตรง description box นะคะ ให้โน้ตเอาไว้ว่าถ้าเกิดใครหารุ่นที่เราใช้ไม่ได้ก็หาแกนที่มันใหญ่ๆเข้าไว้ทุกคน ยิ่งแกนใหญ่อะลอนที่ได้มันจะยิ่งคลายนะคะ แล้วมันจะสวยค่ะ แล้วมันจะกลายเป็นแบบ Korean girl Korean hairstyle อะไรอย่างนี้นะคะ อยากฝากเอาไว้อย่างหนึ่งว่าทรงแบบนี้ทุกคนเราว่ามันแอบกินเวลาชีวิตอะโอ้จริงๆแบบเราว่าทำอย่างเงี้ยมันยากกว่าแบบมีหน้าม้าไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบเนาะเราว่าเราตัดแล้วมันก็โอเคนะ มันปิดแก้มเราได้ในระดับหนึ่งเลยทุกคนเวลาถ่ายรูป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบเนี่ยอย่าลืมลงไปกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรอยากพูดคุย อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าทักเรามาที่โซเชียลมีเดียตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ subscribe นะคะ อย่าลืมลงไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งหน้าที่เราอัพคลิปเนี่ย ทุกคนจะได้รู้กันเนาะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย subscribe ด้วยนะคะทุกคน <laughs>